อ่า สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาให้อาหารเป็ดนะครับเนาะนี่ เป็ดบาบาลีครับ เป็ดเทศบ้านเรานี่ล่ะ ถือว่าใหญ่ไวครับครับนี่ บ่ทันโดนเดะครับนี่ สองเดือนมั้งครับนี่ เดือนกว่าสองเดือน บ่ได้ใส่หัวอาหารนะครับเนาะ อาหารผมก็สิมีหยวกกล้วยนะครับนี่ หยวกกล้วยผสมกับข้าวเปลือกแล้วก็รำถ้วยสองถ้วยนะครับ เกลือได้เบิดฟาร์มครับนี่ เป็ด สิบ สิบกว่าตัวครับ กินดีครับนี่ ให้เท่าใดก็บ่เหลือครับ สิมาถิ้มให้นี่ เป็นสิบโลก็เบิดครับ อือ เออ ออกมาจากที่ฟักครับ ครับ เบิ่งครับนี่ ครับ เลี้ยงง่ายครับ บ่มีโรคมีภัยครับ อ้อมคอกแล้วก็เลี้ยงครับ ซุมที่จำหน่าย รอจำหน่ายครับนี่ พวกขนตากสุดแล้วนี่ ครับ น้ำเราก็ใส่อันนั้นไว้ง่ายง่ายครับนี่ ของผมเป็นอยู่หลังบ้านเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศ ก็สิมีคอกหมูเนาะครับ คอกหมู หมูป่าครับ ยามมื้อเช้า ควันออกปากครับมื้อนี้ เลี้ยงง่ายครับ อาหารนี่ คันโดนนี่เบิดครับนี่ บ่มีเหลือครับ ให้หลายปานใดก็เบิดครับ อ่า ผมสิพาไปเบิ่งห้องฟักเนาะครับเนาะ ห้องมันไข่ เฮ็ดแบบบ้านบ้านครับ ต้นทุนบ่สูงครับนี่ ใกล้ใกล้กันนี่ล่ะ นี่ครับ ครับ นี่ครับ กำลังไข่หน่วยใหญ่ใหญ่ครับ แปดหน่วยบ่นี่ เฮ็ดจั่งซี้เขาก็ไข่เดะครับ นี่ อันนี้ เออ ผมก็เอาไก่ ไข่ไก่มาให้เขาฟักนำเนาะครับ ไก่ตีผม นี่ครับนี่ ไข่หลายครับแม่นี่ หน่วยใหญ่เลี้ยงลูกดีนะ นี่ครับ ไข่แบบว่าหน่วยใหญ่ครับ นี่ครับ ก็ประมาณปลายเดือนครับ สิ้นเดือนพอดี ครบสามสิบมื้อ แม่นบ่ครับเป็ด ยี่สิบแปด สามสิบ ครับ เป็นการเป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะ ให้ผู้เฒ่าเนาะ อยู่บ้าน ยามเรามาจากโรงเรียนเราก็มาเกือช่วยเพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ดูแลครับ ดูแลบ่ยากครับ หมาก็บ่ค่อยกัดนะครับ หมาผม ประหยัดต้นทุนได้ กำไรก็สิเกิดครับ ของผมก็คือ เอาหยวกกล้วยมาซอยครับ นี่ หยวกกล้วยประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ข้าวเปลือกก็สามสิบ รำก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ บ่ทันโดนดอกครับ เบิดนี่ บ่เชื่อนี่อันนั้นโลดครับ ดีครับเป็ดอันนี้มันบ่มีโรคมีภัยครับ แล้วก็น้ำหนักดีนะครับเนาะ ตัวเถิกนี่สี่โล สี่โลครึ่ง ห้าโลก็มี ตัวเมียก็อยู่ประมาณสองโลนี่ครับขาย แต่ว่าอยู่บ้านนี่โลละร้อยยี่สิบนะครับเนาะ เขาซื้อขายกันอยู่บ้านผม เฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ครับนี่ ตัวลำตัวใหญ่ยาว ตัวเถิก ผมก็สิเก็บ ตัวแม่ไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับชุดนี้ ครับ ใหญ่คักเด้อครับ กำลังเป็นหนุ่มครับสามตัวนี้ ใหญ่พร้อมกัน อนาคตก็พ่อพันธุ์เลยครับ มาพ่อพันธุ์ก็ ลาบครับ โอ๊ย แซ่บ ได้หลาย คุ้มค่า ก็พอได้มีแนวเฮ็ดครับยามมื้อเช้ายุคโควิดเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตเรา แต่เช้าเช้ายามหนาว บ่หนาวปานใดครับมื้อนี้ ตะเว็นก็สิขึ้นพอดี หลังบ้าน อ้าว ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ นี่ครับ สวยมาเราก็เลี้ยงด้วยหญ้าครับนี่ หญ้าเนเปียเราธรรมดาเนี่ยครับ นี่ผมสิพามาเบิ่งนี่ ผมปลูกในแปลงผักผมครับนี่ครับนี่น้อยๆนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ นะครับ เห็นมันก็บ่ต้องให้มันเกิดใหญ่ครับ นี่ผมตัดให้ตลอดครับ เขาก็ปลงไวครับ นี่ นี่ครับ เราก็ปิดมาให้เพิ่น นะครับ กินดีครับ เป็นอาหารว่างนะครับเนาะ เสริมโปรตีนไป ครับ นี่ครับ บ่ทันโดนก็เบิดครับนี่ บ่โดนนะครับนี่ เลี้ยงลดต้นทุนนะครับนี่ แบบบ้านๆนะครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ